สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้นักเรียนชั้นม .1 นะครับก็อยู่กับครูเหมือนเดิมนะครับอาจารย์พานุพลโสมูลนะครับวันนี้ยังอยู่ในสาระที่4นะของสังคมศึกษานะครับก็คือประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงหน่วยที่4กันแล้วนะครับก็คืออาณาจักรสุโขทัยนะครับ ประเด็นที่เราจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะครับก็คือพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะครับเกี่ยวกับสภาพสังคมนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้เราก็คงจะต้องไปดูก่อนนะครับว่าคลิปนี้ชั่วโมงนี้นะฮะเกี่ยวข้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดใดนะครับมาตรฐานการเรียนรู้ของวันนี้นะครับก็คือมาตรฐานที่4.3 นะครับก็คือเข้าใจความเป็นมาของชาติไทยนะครับวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยนะครับมีความรักความภูมิใจและธำรงความเป็นไทยครับส่วนตัวชี้วัดนะครับก็คือการวิเคราะห์พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยในด้านต่างๆนั่นเองครับ เรียนแล้ววันนี้จะรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับก็ต้องไปดูเลยนะครับประเด็นที่1นะครับก็คืออธิบายเกี่ยวกับพัฒนาการของสภาพสังคมนะครับของอาณาจักรสุโขทัยได้นะครับประเด็นที่2นะครับก็คือการวิเคราะห์เกี่ยวกับลักษณะของโครงสร้างทางสังคมของอาณาจักรสุโขทัยได้นะครับและสุดท้ายครับเห็นความสำคัญนะครับและประโยชน์ของการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพสังคมของอาณาจักรสุโขทัยนั่นเองครับมาถึงจุดนี้นะครับนักเรียนก็คงจะพอจำได้นะครับว่า คลิปที่แล้วนะครับหรือชั่วโมงที่แล้วนะครับเราก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการทางเศรษฐกิจไปแล้วนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดเราไล่ดูนะครับเราจะพบว่าเรื่องของการเมืองการปกครองเศรษฐกิจนะครับย่อมส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนนะครับในสุโขทัยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการด้านสภาพสังคมครับผมก่อนอื่นเลยนะครับมาทบทวนความรู้กันหน่อยนะครับ อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยนะครับใช้การปกครองระบอบใดครับ จำได้ไหมจำได้เราจำได้ว่าพ่อปกครองลูกใช่ไหมพ่อปกครองลูกก็คือปิตุราชานะซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับก็ความใกล้ชิดระหว่างพระมหากษัตริย์กับตัวของ ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยนะครับหรือว่าประสงค์นิกรเนี่ยนะฮะก็จะใกล้ชิดกันมากเหมือนพ่อกับลูกเนาะ ทีนี้พ่อกับลูกดูแลกันยังไงก็ประมาณนั้นแหละนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของธรรมราชานะครับคือใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นนโยบายเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจต่างๆนะครับฉะนั้นก็จะเป็นหลักในการปกครองแบบนี้นะครับอีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันฮะ การใช้การปกครองในลักษณะดังกล่าวเนี่ยนะฮะนักเรียนครับนักเรียนคิดว่ามีผลต่อสภาพสังคมในสุโขทัยหรือไม่เพราะอะไรครับ มีแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหมมันมีแน่ๆอยู่แล้วล่ะแต่มันเพราะอะไรล่ะ ฉะนั้น เราเข้าใจกันดีนะครับว่าสภาพสังคมเนี่ยนะครับมันย่อมมาจากลักษณะการปกครองแน่ๆแล้วมันมีผลต่อกันแน่ๆฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะมาศึกษาเรื่องนี้กันถ้าเกิดครูบอกหมดก็ไม่สนุกเก็บเป็นคำถามไว้ไปศึกษาหาความรู้แล้วกันนะครับเอาอย่างนี้ครับนักเรียนครับวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะคุยเรื่องสภาพสังคมเนาะของสุโขทัยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มีแนวคิดแง่มุมหลากหลายมากนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ครูบรรยายไปหมดนะครับก็ไม่น่าสนุกแล้วก็ไม่น่าตื่นเต้นใช่ไหมครับอีกทั้งเดี๋ยวนักเรียนฟังก็จะหลับไปด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเอางี้ดีกว่านะครับนักเรียนครับนักเรียนไปศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลมาครับศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลมานะครับว่า ในเรื่องของสภาพสังคมของสุโขทัยเนี่ยมีประเด็นสำคัญที่น่าสนใจเรื่องอะไรบ้างจดมาครับจดมาเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับสภาพสังคมสุโขทัยนะครับแหล่งการเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถเข้าถึงได้ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนนะครับเว็บไซต์ที่น่าสนใจแล้วก็น่าเชื่อถือด้วยนะครับก็สามารถจะใช้เป็นแหล่งการศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลได้เช่นกันนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับครูคิดว่าด้วยความสามารถอันเหลือล้นของนักเรียนเนี่ยนะครับ10 นาทีก็น่าจะเพียงพอแล้วฉะนั้นเดี๋ยวให้เวลา10 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวอีก10 นาทีเรามาเจอกันพร้อมแล้วใช่ไหมครับจับเวลาครับ เป็นยังไงบ้างฮะ เรียบร้อยแล้วครับครบ10 นาทีแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับได้สาระสำคัญมาครบถ้วนแล้วนะครับแล้วก็จดมาแล้วใช่ไหมดูแววตาก็รู้นะครับว่ายังไงก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันวันนี้แน่นอนนะครับฉะนั้นเริ่มจากที่คำถามนี้ครับ คำถามนี้นะครับครูจะถามนักเรียนว่านะครับสภาพสังคมในสุโขทัยเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ มีคนตอบมาแล้วนะครับมีการเคารพเกี่ยวกับสถานะโอเคสถานะแตกต่างกันใช่ครับเยี่ยมยอดมากครับก็ยังมีพระมหากษัตริย์เนาะมีขุนนางมีเชื้อพระวงศ์ใช่ครับเยี่ยมมากครับอะไรนะครับอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขภายใต้หลักธรรมมีหลักธรรมมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่ากติการ่วมกันนะครับนอกจากกฎหมายเนาะมีอะไรอีกครับ มีประเพณีที่น่าสนใจหลายเรื่องเช่นลอยกระทงโอ้ใช่ครับนะครับก็เป็นอย่างนั้นนะครับฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าสภาพสังคมในสุโขทัยเนี่ยนะครับก็อาจจะกล่าวได้ว่ามีความน่าสนใจหลากหลายมากโดยอยู่2ประเด็นด้วยกันนะครับเรื่องของโครงสร้างใช่ไหมครับแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคมนั้นนะครับฉะนั้นเราลองไปดูให้ลึกกว่านี้แล้วกันนะครับว่าเราสามารถศึกษาอะไรเพิ่มเติมได้บ้างนะครับ สภาพสังคมของสุโขทัยนะครับวันนี้เราจะพูดกันอยู่ใน2ประเด็นแล้วกันนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของโครงสร้างชนชั้นในสังคมแน่นอนนะครับในสมัยโบราณเนาะสังคมเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็น เรื่องของสิทธิสภาพความเสมอภาคอะไรแบบตะวันตกเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้ามาถึงนะครับอันนั้นก็จะอยู่กันแบบเป็นชนชั้นนะครับเป็นโครงสร้างแบบชนชั้นคือผู้ใหญ่ดูแลผู้น้อยแบบนี้นะครับประเด็นต่อมานะครับที่เราจะพูดกันก็คือเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยสุโขทัยว่ามีวัฒนธรรมการละเล่นหรือว่า สอดรับกันนะครับคบกันด้วยชีวิตความเป็นอยู่แบบไหนนะครับฉะนั้นไปศึกษากันเลยเรามาดูเรื่องแรกก่อนนะครับก็คือเรื่องของโครงสร้างชนชั้นในสังคมนะครับเอาละครับ นี้เราก็จะสังเกตว่านะครับชนชั้นแบบแรกนะครับก็คือชนชั้นผู้ปกครองนะครับก็แน่นอนที่สุดนะครับก็คือในยุคโบราณนะครับโดยเฉพาะสุโขทัยเนี่ยก็จะมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับฉะนั้นเนี่ยผู้ที่อยู่บนสุดเนี่ยก็คือพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับรองลงมาก็คือราชวงศ์นะครับก็คือครอบครัวของพระมหากษัตริย์นะครับแน่นอนที่สุดแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือผู้ปกครองก็คือขุนนางนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือตามลักษณะของระบบราชการที่มีในสมัยอดีตนั่นเองนะครับทีนี้อีกจุดหนึ่งที่เราอาจจะต้องพูดถึงหน่อยนะครับว่าชนชั้นผู้ปกครองเนี่ยนะครับก็จะเป็นชนชั้นที่ค่อนข้างที่จะ มีความสำคัญมากๆนะครับในการดูแล ประชาชนโดยทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีอีกคนนึงนะครับที่ไม่ได้อยู่ในพีระมิดนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของพระสงฆ์นั่นเองนะครับพระสงฆ์เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนชั้นปกครองเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่มีอิทธิพลค่อนข้างมากนะครับมีอิทธิพลในลักษณะของความคิดความเชื่อนะครับแล้วก็นำสังคมได้นะครับฉะนั้นในสุโขทัยเนี่ยนะครับก็จะมีความสำคัญของพระสงฆ์มากๆเลยนะครับแล้วก็ศาสนาก็จะสำคัญมากๆเช่นกันนะครับแต่ไม่ได้ถูกจัดเข้าไปอยู่ในระบบการปกครองของในสมัยสุโขทัยนะครับเพราะว่าพระสงฆ์เนี่ยก็อยู่ในศาสนาจักรถูกต้องไหมครับทีนี้นะครับเมื่อมีชนชั้นผู้ปกครองนะครับก็ต้องมีชนชั้นผู้ถูกปกครองถูกต้องไหมครับชนชั้นผู้ถูกปกครองเนี่ยจะแบ่งคนอยู่เป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกเราเรียกว่าสามัญชนนะครับแล้วก็มีข้าพระด้วยนะครับนี้กลุ่มแรกเนี่ยคืออะไรนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเวลาเราเจอในศิลาจารึกหรือเจอในข้อความนะครับต่างๆที่เกี่ยวกับสุโขทัยเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของคำว่าไพร่ฟ้าไพร่พลนะครับลูกบ้านลูกเมืองแล้วก็ข้าแผ่นดินคำเหล่านี้นะครับคือประชาชนโดยทั่วไปที่มีความเป็นไทยในตัวเองนะในสมัยสุโขทัยนะครับก็จะเรียกด้วยคำเหล่านี้ส่วนข้าพระเนี่ยนะครับข้าพระเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เป็นไทยแก่ตัวเองก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นข้าซึ่งข้าก็คือทาสนะครับก็คือทาสนะครับเป็นคำเรียกของทาสในสมัยสุโขทัยนะครับ ก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดต้องมีคนเนี่ยนะครับไปถวายให้วัดหรือว่าไปผูกพันชีวิตอยู่กับวัดนะครับเพราะนั้นก็จะ เรียกว่ารับใช้อยู่ในวัดนะครับก็จะเป็นข้าพระเช่นเดียวกันนะครับและกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือข้าข้าคืออะไรข้าก็คือเหมือนกับทาสในสมัยอยุธยาครับคือคนที่ไม่ได้เป็นไทยกับตัวเองเนาะต้องทำอะไรตามคำสั่งคนอื่นนะครับก็ไม่ได้มีอิสระมีเสรีภาพเหมือนสามัญชนทั่วไปนั่นเองครับ ถึงจุดนี้แล้วนะครับมาก็ดูคำถามนี้กันหน่อยเนาะนะครับคำถามถามว่าโครงสร้างชนชั้นในสังคมสุโขทัยเนี่ยนะครับในลักษณะดังกล่าวเนี่ยนะครับส่งผลต่อวิธีการดำเนินชีวิตของผู้คนในสมัยนั้นอย่างไรบ้างครับ ส่งผลยังไงบ้าง 1 1ก็แสดงว่าก็ต้องมีเรื่องของสังคมที่ค่อนข้างเป็นแบบอุปถัมภ์ใช่ไหม มีญาติพี่น้องลำดับศักดิ์ต่างๆนานาเนาะเพราะว่าเราก็จะมีขุนนางคอยดูแลเราอะไรเงี้ยก็จะมีอุปถัมภ์มีการคอยช่วยเหลือกันใช่ไหมครับ2มีเรื่องอะไรครับพระสงฆ์สำคัญใช่ไหมแสดงว่าศาสนาหรือว่าเรื่องของหลักธรรมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวสื่อในการยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็เป็นหลักปฏิบัติแล้วก็ชี้นำความถูกต้องสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำในสังคมสมัยนั้นถูกต้องไหมครับอันนี้ก็ชัดเจนเนาะว่ามีโครงสร้างแบบนี้ก็จะเห็นว่าอ๋ออะไรกันแน่ที่เป็นหลักที่ยึดเหนี่ยวให้คนเนี่ยปฏิบัติต่อกันโดยใช้หลักอะไรบ้างนะครับเอาละครับทีนี้พอเราเห็นโครงสร้างของชนชั้นในสังคมอยุธยาแล้วนะครับลองไปดูว่าเขาอยู่เป็นยังไงนะครับชีวิตเป็นอยู่มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยสุโขทัยกันหน่อยนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องพิจารณาจากข้อความนี้นะฮะก็คือว่า เบื้องตะวันออกเมืองสุโขทัยนี้มีพิหารมีป่าหมากป่าพลูมีไร่มีนามีถิ่นฐานมีบ้านใหญ่บ้านเล็ก ที่ตะวันออกก็คือตะวันออกนั่นเองนะครับแสดงว่าเป็นไงฮะจากข้อความนี้เราสังเกตได้เลยว่า1นะฮะก็คือมีเรื่องของการแบ่งพื้นที่ในการใช้ประโยชน์ทางกิจกรรมต่างๆที่แตกต่างกันใช่ไหมเช่นมีเรื่องของการมีพื้นที่เกษตรนะครับมีการตั้งถิ่นฐานนะครับมีทั้งบ้านใหญ่บ้านเล็กแล้วก็มีเรื่องของ ชุมชนที่เป็นเรื่องของวัดวาอารามต่างๆอันนี้ชัดเจนนะครับมีการแบ่งผังเมืองนะอันนี้เรื่องที่1นะครับเรื่องที่2ดูที่ข้อความนี้ฮะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนี่ชัดเจนนะเมื่อกี้เราก็ดูในเรื่องเศรษฐกิจไปแล้วเนาะฉะนั้นเราชัดเจนว่าประโยคนี้มันแสดงถึงหนึ่งนอกจากว่าสุโขทัยเนี่ยจะมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์แล้วมันยังเห็นว่า สองสิ่งนี้คือปลากับข้าวเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของความเป็นอยู่ของสุโขทัยก็คือจากข้อความนี้นะครับเราก็สันนิษฐานได้ว่านะครับหนึ่งนะฮะสุโขทัยมีการแบ่งพื้นที่ใช้สอยนะครับเช่นนะครับทิศเหนือทิศตะวันออกเนี่ยเป็นเขตไร่นานะครับตะวันตกและทิศใต้เนี่ยเป็นเขตป่าเขาใช่ไหมครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีกลุ่มวัดอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ อาหารที่ชาวสุโขทัยชอบกินนอกจากหมากพลูแล้วเนี่ยครับอาจจะมีเรื่องของข้าวเจ้า แล้วก็เรื่องของปลาน้ำจืดเพิ่มเติมมาด้วยนะครับข้าวเจ้าเนี่ยอาจจะมีข้าวเหนียวด้วยนะครับก็เป็นข้าวนะครับทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ปลาน้ำจืดด้วยเพราะในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนั่นเองนะครับ ทีนี้ลองมาดูกันหน่อยนะครับเวลาภาพที่เราชินตาเวลาเราพูดถึงประเทศไทยนะครับหรือสยามประเทศก็จะเป็นนาข้าวแบบนี้นะครับก็ชัดเจนว่ามันก็เป็นการบริโภคตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมาละนะครับก่อนหน้านั้นอีกก็มีนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังปลูกข้าวกันอยู่ใช่ไหมครับเป็นพืชหลักของประเทศอยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับเราพบว่านอกจากสุโขทัยเนี่ยนะครับจะมีเรื่องของความเป็นอยู่การกินนะครับอาหารการกินนะครับรวมถึงการจัดสรรพื้นที่ต่างๆในอาณาจักรเองนะครับในตัวความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยนะครับว่าทำประเพณีนะครับก็ยังพบว่าชาวสุโขทัยเนี่ยนะครับศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้ามากนะครับพบร่องรอยจากอะไรครับพบร่องรอยจากงานศิลปะนะฮะสถาปัตยกรรมนะครับพระพุทธรูปที่นิยมสร้างกันมากแล้วก็เชื่อว่าการสร้างวัดเนี่ยเป็นการสะสมบุญด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับชาวสุโขทัยเนี่ยก็ยังมีประเพณีการเล่นที่สนุกสนานด้วยนะครับเช่นเรื่องของการเผาเทียนเล่นไฟ คุ้นๆใช่ไหมครับก็คือเรื่องของในช่วงของประเพณีลอยกระทงนั่นเองนะครับแล้วก็มีเรื่องการขับร้องฟ้อนรำนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับส่วนใหญ่แล้วการขับร้องฟ้อนรำหรือว่าประเพณีต่างๆเนี่ยก็จะอ้างอิงแล้วก็ผสมผสานไปกับการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับรวมไปถึงเรื่องของศาสนาพิธีด้วยนะครับอันนี้ชัดเจนเนาะนะครับว่ามีพุทธศาสนาเนี่ยเป็นแก่นในการปฏิบัติด้วยนะครับ ทีนี้เราลองไปดูหลักฐานเพิ่มเติมหน่อยนะครับเราก็จะเห็นว่าจากตัวที่นักเรียนเห็นนะครับคือตุ๊กตาสังคโลกครับเป็นรูปของผู้หญิงนะครับหลังค่อมนะครับแล้วก็มีการแต่งกายต่างๆนานา ตุ๊กตาแบบนี้นะครับมีมากมายนะครับแต่จากตุ๊กตานี้เราเห็นอะไรหนึ่งเราเห็นทรงผมครับว่าอ๋อชาวสุโขทัยเนี่ยนะครับก็มักจะนิยมนะครับเอาทรงผมเนี่ยไว้ผมยาวเนาะแล้วก็มวยผมไว้กลางศีรษะนะครับทั้งชายและหญิงนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับไม่นิยมสวมเสื้อก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะแต่สตรีก็มีผ้านะครับที่จะ ปกปิดด้านบนหน่อยนะเป็นผ้าเฉียงไหล่เฉียงบ่านะครับนอกจากนี้นะครับผ้าที่นุ่งเนี่ยมักจะเป็นผ้าทอนะครับและมีลักษณะเป็นผ้าที่มีความยาวจนถึงเท้านะครับคลุมตาตุ่มไปนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยผู้ชายเนี่ยอาจจะสวมเป็นเรื่องของโจงกระเบนก็ได้หรือเป็นกางเกงก็ได้ไว้ด้านในนะครับตามแล้วแต่ฐานะที่คนคนนั้นมีนะครับอาจจะสังเกตเนี่ยสังเกตได้ไหมครับว่าชีวิตความเป็นอยู่ของคนสุโขทัยเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเกิดไม่ทันเนาะแต่หลักฐานจารึกแล้วก็สิ่งที่เหลือไว้เนี่ยนะครับก็เป็นร่องรอยให้เราศึกษาแล้วก็สันนิษฐานได้นะครับตามหลักฐานที่มีนั่นเองนะครับเอาละครับจากจุดนี้นะครับก็มีคำถามจะถามนักเรียนนะครับถามว่าสภาพสังคมไทยในสมัยปัจจุบันนะครับปัจจุบันแล้วนะมีความเหมือนหรือแตกต่างกับสภาพสังคมในสุโขทัยหรือไม่อย่างไรบ้างครับ มีไหม ประเด็นที่1เลยเรื่องของชนชั้นเนาะก็อาจจะดูว่ามันหมดไปละใช่ไหมเพราะตอนนี้เราก็เป็นกระแสประชาธิปไตยแล้วแต่ในวัฒนธรรมเราลึกๆนะครับเราก็ยังให้ความเคารพแล้วก็ให้ความเกรงใจนะครับกับคนที่มีคุณวุฒิหรือวัยวุฒิมากกว่าเรานะครับก็คือเรียกว่าให้เกียรติกับเรื่องของการศึกษาหรือว่าเรื่องของประสบการณ์ที่เขามีมากกว่านั่นเองนะครับอันนี้ประเด็นแรกก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะครับประเด็นต่อมาคือพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ยังเป็นวัฒนธรรมหลักอยู่นะครับสามารถใช้ในการพบปะพูดคุยหรือว่าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างดีอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็น่าสนใจว่ายังมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะเรื่องของการเกษตรการร้องรำหรือว่าประเพณีต่างๆก็ยังมีการสืบทอดกันมาอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นการเผาเทียนเล่นไฟเนาะในประเพณีต่างๆอย่างลอยกระทงเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ เอาละครับจากจุดนี้นะครับนักเรียนพอจะเห็นภาพนะครับว่า พฤติกรรมนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตดำรงชีวิตของชาวสุโขทัยเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกับปัจจุบันบ้างนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในสมัยอดีตเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็ยังสืบทอดเป็นร่องรอยหลักฐานในปัจจุบันให้เรายังได้ปฏิบัติกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเพณีต่างๆเรื่องของพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับว่าในเรื่องของสภาพสังคมต่างๆนานาในสมัยใดสมัยหนึ่งนะครับหรือเมืองใดเมืองหนึ่งเนี่ยนะครับย่อมมีความผูกพันอย่างยิ่งยวดนะครับกับเรื่องของนโยบายรัฐใช่ไหมครับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับรวมไปถึงเรื่องของ ศาสนาความเชื่อต่างๆที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นสุโขทัยนะครับที่ก็ยังเป็นสังคมที่มีชนชั้นอยู่นะในอดีตนะจากการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับแต่แน่นอนนะครับก็ยังสืบข้อดีเรื่องของการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเรื่องของการ เคารพผู้ที่มีคุณสมบัติมีประสบการณ์ที่มากกว่าเรานะครับเป็นการให้เกียรติกันมาถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ เอาละจากจุดนี้แล้วครูเชื่อว่านักเรียนคงเกิดความคิดอะไรหลายๆอย่างมากมายนะครับในสมองนะครับเกิดเป็นไอเดียต่างๆงั้นเรามาปลดปล่อยไอเดียกันนะครับผ่านกิจกรรมชวนทำครับกิจกรรมชวนทำวันนี้นะครับเราจะใช้ชื่อกิจกรรมว่าความงดงามของสังคมสุโขทัยนะครับนักเรียนครับนักเรียนศึกษาและยกตัวอย่างพัฒนาการด้านสังคมที่ตนเองสนใจมาสักหนึ่งเรื่องนะครับของสุโขทัยนะแล้วก็อภิปรายเกี่ยวกับความสำคัญนะครับผลที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็คือไม่ได้หยุดแค่สุโขทัยนะเอาแบบต่อจากสุโขทัยจนถึงปัจจุบันเนี่ยมี ผลของสิ่งนั้นเนี่ยส่งผลอย่างไรบ้างด้วยนะแล้วก็นำเสนอด้วยนะครับว่าไอ้ความเชื่อเหล่านั้นพัฒนาการแบบนั้นเนี่ยนะครับเราสามารถนำมาพัฒนาแนวทางประยุกต์ใช้ในสังคมไทยปัจจุบันได้อย่างไรบ้างนะครับเสนอมาในรูปแบบของสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโฟกราฟิกนะครับโปสเตอร์หรือวิดีโอคลิปหรือสื่อต่างๆที่เรียนมีความสามารถเข้าถึงได้นะครับจากนั้นนะครับก็ทำการแชร์นะครับหรือว่าส่งต่อไปในโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram หรือ Facebook นะครับเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับทั้งจากตัวเราเองเป็นการเสนอไอเดียผู้อื่นด้วยนะครับหรือเกิดจากการที่ผู้อื่นเนี่ยนะครับอาจจะให้ข้อเขียนกับเราเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตัวเราเองด้วยนะครับเอาละครับวันนี้นะครับเรื่องของสังคมนะครับสภาพสังคมในสมัยสุโขทัยเนี่ยนะครับก็คงจะเห็นความสำคัญแล้วนะครับว่าตัวของสังคมเนี่ยนะครับประเพณีไทยในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีบางส่วนที่ถูกสืบทอดมาจากสุโขทัยด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับในการศึกษาเรื่องราวของปัจจุบันนะครับในการศึกษาเรื่องพัฒนาการจากอดีตต่างๆนานาก็จะเห็นร่องรอยนะครับความเป็นมาของประเพณีบางอย่างที่สืบทอดมาจนปัจจุบันด้วยนะครับเรียกได้ว่ามนุษย์เนี่ยนะครับไม่ได้คิดอะไรขึ้นมาใหม่แต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่เป็นการศึกษานะครับปรับเปลี่ยนแล้วก็สืบทอดมาจนปัจจุบันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องของสภาพสังคมของสุโขทัยนะครับพัฒนาการด้านสังคมคงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับและหวังว่าจะได้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ